สวัสดีทุกท่านนะครับพบกันอีกครั้งใน Hora BANG กับผมทนายแบงค์นะครับคลิปนี้มาพูดถึงเรื่องของดวงชะตาประจำเดือนพฤศจิกายน 2566 นะครับช่วงนี้ต้องขอเวลาหน่อยผมงานเยอะมากจริงๆ <laughs> ทำคลิปได้น้อยนะครับก็เดี๋ยวจะเริ่มทยอยทำให้นะครับเพราะว่าช่วงนี้คิวงานสอนทั้งงานว่าความงานสอนงานฮวงจุ้ยเต็มไปหมดเลยนะครับก็ต้องขออภัยทุกท่านที่ทำคลิปน้อยไปนิดนึงเอาละไม่เสียเวลาดวงชะตาของท่านประจำเดือนพฤศจิกายนนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง มารับชมรับฟังกันครับ สวัสดีชาวลัคนาราศีมังกรทุกท่านนะฮะดวงชะตาชาวลัคนาราศีมังกรจะเป็นอย่างไรบ้างมารับชมรับฟังกันเดือนนี้ดาวย้ายทุกดวงเลยนะยกเว้นดาวใหญ่นะครับที่หยุดนิ่งอยู่ที่อีกนานนะครับเดี๋ยวไล่กันไปทีละดวงชาวลัคนาราศีมังกรมีดาวพระเสาร์เป็นดาวประจำตัวนะดาวพระเสาร์ยังโคจรอยู่ในเรือนกดุมภะนะครับชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ยยังคงมีความคิดในเรื่องของการทำมาหากินนะครับเรื่องของการหาเงินเอาเงินไปลงทุนเอาเงินไปต่อเงินอะไรแบบนี้นะครับแต่ก็แนะนำว่าใช้ระยะเวลานิดหนึ่งต้องอาศัยความอดทนค่อนข้างมากเพราะดาวเสาร์เนี่ย ดาวประจำตัวท่านเนี่ยเป็นดาวที่ยากดาวที่ใช้ระยะเวลายาวนานนะครับแต่ถ้าเกิดว่าทำงานที่เกี่ยวข้องกับของเก่าอะไรที่มัน อย่างเช่นแร่ธาตุอย่างเงี้ยนะครับก้อนหินอย่างเงี้ยอะไรที่มันเป็นทรัพย์สินที่ใช้ระยะเวลาในการบ่มเพาะและเอามาค้าขายแบบนี้ก็ส่งผลที่ดีนะครับดาวดวงต่อไปที่หยุดนิ่งอยู่กับที่ก็ดาวพระพฤหัสเลข5ดาวพระพฤหัสเนี่ยนะครับเป็นดาวเจ้าเรือน สหัชชะนะครับและก็เป็นดาวเจ้าเรือนวินาศด้วยโคจรเข้าไปในเรือนพันธุตำแหน่งนี้มีตำแหน่งเป็นปฐมเกณฑ์นะครับพฤหัสเป็นปฐมเกณฑ์จัดว่าดีไหมดีครับท่านยังคงมีเพื่อนฝูงเป็นที่นับหน้าถือตานะครับมีทั้งเพื่อนที่เปิดเผยและเพื่อนที่ไม่เปิดเผยมีคนนิยมชมชอบอยู่นะครับในความรู้ความสามารถของท่านเพราะฉะนั้นช่วงเวลานี้ทำให้เต็มที่อะไรที่ทำให้เราได้แสดงความรู้ของเราออกมาทำเต็มที่ครับ ทำเต็มที่ไปเลยมีโอกาสที่จะมีคนชื่นชอบมีเสน่ห์มีคนหลงรักมีคนเชิดชูเคารพยกย่องนะครับต่อไปดาวที่หยุดนิ่งอยู่กับที่อีกก็คือดาวพระราหูเลข8ดาวพระราหูเป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะนะครับโคจรเข้าไปอยู่เรือนสหัชชะจริงๆแล้วเนี่ยมีโอกาสมี ค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับสังคมเกิดขึ้นนะครับและยังไงก็ตามแต่พระราหูก็คือพระราหูควรระมัดระวังไว้ด้วยระวังถูกคนที่เราไปร่วมลงหุ้นร่วมทุนนะครับไปทำความรู้จักเนี่ย จะโดนเขาเทนะครับจะโดนเขาเอาเปรียบนะครับจะถูกเขาเอารัดเอาเปรียบ แหมมันก็จะทำให้เราชีช้ำน้ำใจได้นะครับก็ระวังมัดระวังแล้วก็ดูแลให้ดี ทำข้อตกลงทำเงื่อนไขเอาไว้ให้รัดกุมให้เรียบร้อยอะไรที่รับปากกันด้วยวาจา ควรทำเป็นสัญญาจะดีที่สุดนะครับเดือนนี้มีดาวย้ายเยอะเลย6ดวงนะครับ6วันเลยเดี๋ยวไล่ไปทีละดวงเริ่มต้นวันแรกเลยย้ายวันแรกเลยครับวันที่1พฤศจิกายน1พฤศจิกายนเนี่ยดาวพระพุธเลข4ย้ายดาวพระพุธนี่นะครับเป็นดาวเจ้าเรือน อรินะครับแล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนสุภะโคจรเข้าไปอยู่ในเรือนลาภะ นะครับแหมจังหวะนี้ดีไหมดีครับมีปัญหามีอุปสรรคนะครับมา สร้างผลงานสร้าง เรียกว่าผลงานแล้วกันสร้างเรื่องดีๆให้กับเราแต่มันก็ต้องผ่านไปก่อนไปให้ได้ก่อนนะแต่ไม่ต้องห่วงมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือสนับสนุนส่งเสริมผ่านไปได้ด้วยดีแน่นอนนะครับต่อไปนะครับดาวที่จะย้ายอีกคือในวันที่3พฤศจิกายน3พฤศจิกายนเนี่ยดาวพระศุกร์เลข6ย้าย ดาวพระศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือน ปุตตะนะครับแล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะโคจรเข้าไปอยู่ในเรือนสุภะ นะครับ แหม ปุตตะ สุภะ ปุตตะกัมมะโคจรเข้าไปในเรือนสุภะนะครับ พอดีมีสายเข้ามากวนนิดนึง จังหวะนี้นะครับชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ยนะ จะมี บริวารมี คนที่เป็นลูกเป็นหลานเป็นคนที่เคยเป็นลูกน้องเราหรือเป็นคนที่อายุน้อยต่ำกว่านะครับมีโอกาสได้มาเจอกันนะครับเป็นคนเก่าคนแก่คนที่เคยได้มาเจอนะครับเกี่ยวข้องกับเรื่องงานมาสัมพันธ์กันหรืออาจจะมีงานเก่าจากเพื่อนร่วมงานเก่าๆเข้ามาก็ได้ก็มีความเป็นไปได้นะครับต่อไปนะครับดาวที่จะย้ายอีกก็คือในวันที่4พฤศจิกายน4พฤศจิกายนเนี่ยดาวพระเกตเลข9ย้ายดาวพระเกตจะย้ายเข้าอยู่ในเรือนปุตตะไปร่วมกับมฤตยูในช่วงเวลานี้ชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ยท่านไหนมีความคิดความรู้สึกอยากจะไปดูดวงอยากจะไปเรียนโหราศาสตร์ไปรู้จักการดูดวงช่วงนี้เอาเลยนะครับเต็มที่ แต่ให้เรามาระวังเรื่องหนึ่งจะไปทำพิธีกรรมนะครับไปเข้าพิธีอะไรต่างๆนานาอย่างเงี้ยจะเป็นไสยเวทไสยศาสตร์พุทธหรือว่าจะเป็นอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ อำนาจของพุทธจริงไม่จริงอันนี้ไม่รู้นะครับพุทธคุณจะจริงหรือไม่จริงอันนี้เราไม่รู้เพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงก็ตามแต่ ถ้าจะเน้นทำบุญก็ทำบุญไปเลยถวายสังฆทานถวายไทยธรรมอะไรที่เป็นพิธีทางสงฆ์จ๋าๆเลยอันนี้ก็ไปทำกันนะครับหรือจะลองหันมาเรียนโหราศาสตร์เรียนฮวงจุ้ยอะไรอย่างนี้ก็ลองดูเป็นช่วงเวลาที่ดีเหมาะกับการไปศึกษาหาความรู้จริงๆนะครับ แล้วก็ท่านไหนเนี่ยกำลังจะมีบุตรช่วงเวลานี้ดูแลบุตรหลานท่านให้ดีนะครับการคลอดการให้กำเนิด อาจมีอุปสรรคได้นะครับต่อไปนะครับดาวที่จะย้ายอีกก็คือในวันที่15พฤศจิกายน15พฤศจิกายนเนี่ยดาวพระอังคารเลข3ย้ายดาวพระอังคารเนี่ยนะครับเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะนะครับแล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะโคจรเข้าไปในเรือนลาภะตำแหน่งนี้เป็นเกษตรดี ดีมากเลยนะครับมีโชคมีลาภ นะครับมีสิ่งดีๆมีสิ่งง่ายๆเข้ามาจังหวะนี้ดีมากๆเลยแล้วก็สัมพันธ์กันกับดาวพระพฤหัสด้วยนะครับเป็นช่วงเวลาที่ดีมีเสน่ห์มีความรู้มีลาภมีเรื่องราวดีๆเข้ามามีเรื่องที่ทำให้เราได้มาง่ายๆโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจ นะครับต่อไปนะครับดาวที่จะย้ายอีกคือในวันที่17พฤศจิกายน17พฤศจิกายนเนี่ยดาวพระอาทิตย์เลข1ย้าย ดาวพระอาทิตย์เลข1เนี่ยนะครับเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะ โคจรเข้าอยู่ในเรือนลาภะไปร่วมกับพระพุธและพระอังคาร อาทิตย์ย้ายมาแบบนี้เนี่ยนะสงสัยถ้าจะมีเรื่องดีๆเข้ามาเนี่ยคงจะมาแบบปุบปับฉับพลัน อาจจะทำให้เราเนี่ยนะ ไม่ทันได้ตั้งตัวนะครับมาในลักษณะที่รวดเร็วรุนแรง นะครับแต่ก็เอานะผมว่าน่าจะเอาอยู่อีกอย่างหนึ่งดาวพระอาทิตย์เนี่ยมาอยู่ในราศีพิจิกตรงนี้ในเรือนลาภะอาทิตย์ไม่ได้เป็นภัยอาทิตย์ไม่ได้ร้ายกาจอะไรมากกำลังมันค่อนข้างน้อยแม้จะอยู่กับดาวพระอังคารแต่พระอังคารดีเป็นเกษตรเพราะฉะนั้นเนี่ย เดือนพฤศจิกายนนี้น่าจะมีเรื่องดีๆเข้ามาอาจจะเป็นเรื่องจากทางไกล นะครับมีผู้หลักผู้ใหญ่ มีคนเก่ามีคนเก่านี่จะเป็นคนในลักษณะที่ เป็นลูกน้องเก่าอะไรอย่างนี้เนี่ยนะครับหรือว่าเป็นบุตรหลานอะไรอย่างเงี้ย ที่จากกันไปนานแล้วก็กลับมาช่วงเวลานี้นะครับแล้วก็นำสิ่งดีๆเข้ามาให้เราด้วยนะครับดาวเยอะนิดนึงนะเดือนนี้นะครับแล้วก็สุดท้ายละดาวที่จะย้ายอีกแล้วเป็นการย้ายรอบที่2ของเดือนนี้ด้วยคือดาวพระพุธเลข4นะครับดาวพระพุธนะคือดาวเจ้าเรือนอรินะครับแล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนสุภะ นะครับโคจรเข้าไปอยู่ในเรือนวินาศ เอาเป็นว่า เดือนนี้เนี่ยนะ เรื่องราวดีๆที่จะเข้ามาเนี่ยนะครับ ไม่ต้องไปเปิดเผย ไม่ต้องไปเป่าประกาศ ไม่ต้องไปทำให้โลกเขารู้ <laughs> ถ้ามันจะได้ดีบอกเฉพาะคนจำเป็นเอาคนที่เขาที่จำเป็นที่จะต้องรู้เขาทราบแค่นั้นก็พอแล้วไม่จำเป็นต้องเป่าประกาศไปทั่วนะโอเคไหมเดี๋ยวจะมีเรื่องนะครับมีเรื่องให้เราต้องหมายต้องรับมือนะไอ้อย่างนี้มันจะเหนื่อยซะเปล่าๆนะครับเอาล่ะก็คงมีเพียงเท่านี้สำหรับชาวลัคนาราศีมังกรครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมช่อง Hora BANG ที่ผมทำขึ้นมานะครับแล้วเดี๋ยวจะมีช่องฮวงจุ้ยใหม่ขึ้นมาด้วยอีกทีหนึ่งจะเป็นอีกช่อง YouTube หนึ่งเลยเอาไว้เดี๋ยวจะประกาศให้ทราบในภายหลังสำหรับในวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามหรือกด Follow ไว้สำหรับท่านที่ติดตามทาง Facebook Fanpage นะครับขอบคุณทุกท่านเลยนะครับสำหรับวันนี้คงมีเพียงเท่านี้ขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ